สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มานำเสนอเทคนิคการล้างเห็ด เฮ็ดจั่งใดเห็ดจั่งสิบ่มุ่นเนาะค่ะ ดอกเห็ดจั่งสิบ่มุ่น จั่งสิบ่กรอบ จั่งสิบ่เปราะนี่ค่ะ ล้างแล้วก็ยังเป็นดอกแบบนี้คือเก่าค่ะ อันนี้ก็ขอเสนอเนาะค่ะ เสนอวิธีการง่ายๆ ค่ะ คือเราไปต้มน้ำให้ได้ที่เนาะค่ะ ให้เขาเดือดร้อนพอค่ะ พอแต่ร้อนพอแล้วเราก็เอาเห็ดนี่ลงไปค่ะ เห็ดนี่ลงไปลวกก่อนค่ะ ลวกเสร็จแล้วประมาณ 3 นาทีเนาะค่ะ ลวกประมาณ 3 นาที เห็นบ่ค่ะ ดอกที่เขาบานๆ แทนที่เขาสิหักสิกรอบสิมุ่น เขาก็บ่เป็นหยังค่ะ เขาก็ยังเป็นดอกบานๆ คือเก่าค่ะ เป็นดอกที่นิ่มๆ เราก็เอาเห็ดลงไปเนาะค่ะ เอาเห็ดลงไป ลวกให้เรียบร้อย พอแต่เขาสลดเบิดทุกดอกเนาะค่ะ สลดคือจั่งเหี่ยวยุบลงเนาะค่ะ ยุบลงแล้วก็สิมีหน้าตาแบบนี้ เราก็มาล้าง ล้างก็ล้างออกง่ายมากเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เมื่อกี้ก็ซาวน้ำมาอีกน้ำหนึ่งแล้วค่ะ นี่ได้แบบนี้เนาะค่ะ ก็เอามาล้างเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ ล้างริมขอบเห็ดนี่ค่ะ ปกติถ้าเฮาล้างเลยนี่เนาะค่ะ เขาก็จะกรอบ กรอบ พอแต่กรอบแล้ว ซีกดอกแต่ละดอกนี่ก็จะหักเบิดค่ะ ออกเบิดเลย ก็เลยสิบ่ได้ผล ก็เลยบ่งามนี่ค่ะ เวลามาแกงก็บ่น่ากิน เพราะว่าเห็ดมันมุ่นค่ะ เห็ดมุ่น ตอนนี้เฮามาล้างแบบนี้เขาสิบ่มุ่นบ่เละแหมค่ะ มุ่นปานเตะเห็ด เคยได้ยินบ่ค่ะ คำว่ามุ่นปานเตะเห็ด นั่นล่ะค่ะ คือจะมุ่นแบบนั้น ล้างขึ้นมาก็สิได้แต่ขาเขา เพราะว่าดอกเขาหักเบิดแล้ว บ่งามอีกแล้ว บ่งามคือเก่าแล้วเนาะค่ะ แต่ว่านี่แม่นถึงดอกบานปานใด เขาเอิ้นว่าดอกเห็ดเฒ่าเนาะค่ะ เห็ดเฒ่าเท่าใดก็สิบ่มุ่นค่ะ บ่มุ่น ยังคือเก่าค่ะ แต่กี้หน้าตาเขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ตอนนี้เขาก็ยังหน้าตาแบบเดิมค่ะ แต่ว่าเห็ดเผิ้งเขาสิบ่ค่อยเป็นคือเห็ดไค เห็ดปวก เห็ดหยังเนาะค่ะ เขาจะบ่ค่อยมุ่น เขาก็สิหน้าตาคือเก่า นี่ค่ะ ล้างง่ายมากเลยค่ะทุกคน เอามือแค่ร่อนๆ ล้างให้ดีๆ เลยค่ะ ทำความสะอาดให้ดี เพราะเขามีดิน ดินนี่จะไปทำลายไตเฮาเนาะค่ะ ไปตกอยู่ที่ไต ไตเฮาก็ทำงานหนัก เฮ็ดให้เฮาไตวายได้ค่ะ ไตวายผวนเหมือนกันน่ะค่ะ ไตวายคือหยัง นี่ค่ะ คือดอกบานๆ ก็จะล้างง่ายมากค่ะ ก็จะบ่มุ่น นี่คือวิธีการนำเสนอให้พี่น้องไปล้างได้ตามนี้เลยค่ะ ถามว่าเสียคุณค่าทางอาหารบ่ บ่ดอกค่ะ ยังคือเก่าค่ะ เบิ่งติค่ะ ดอกเห็ดแต่ละดอกก็สิบานงามคือเก่า ล้างเสร็จแล้วก็สิบานงาม ต่อไปก็สิไปล้างน้ำไหลอีกสักนิดหนึ่งค่ะ น้ำไหลอีกสัก